ปรากฏว่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีคนไปแจ้งความในกรณีนี้แล้วกว่า ห้าสิบ รายนะครับมูลค่าความเสียหายเฉพาะที่เชียงใหม่นะครับไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาทครับ พลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับไปติดตามความคืบหน้าคดีดิไอคอน ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่นะครับก็มีการซักถามพนักงานสอบสวนถึงการแจ้งความสอบปากคำผู้เสียหาย ซึ่ง ทราบว่ามีผู้มาแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่แล้วทั้งหมด สิบสอง รายในจำนวนนี้เป็นการแจ้งความออนไลน์ สี่ ราย ขณะนี้พนักงานสอบสวนเองนะครับทยอยนัดผู้เสียหายมาสอบปากคำแล้ว ตามข้อสั่งการของพลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่มีนโยบายให้ทุกสถานีตำรวจเนี่ยนะครับ อำนวยความสะดวกและก็รับแจ้งความให้กับผู้เสียหายในคดีนี้ โดยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่า ส่วนของจังหวัดเชียงใหม่เองตอนนี้มีผู้เสียหายเนี่ยนะครับทยอยเข้าแจ้งความมาแล้วกว่า ห้าสิบ ราย มากที่สุดที่ตำรวจภูธรแม่ปิง สิบห้า ราย ตำรวจภูธรเมือง สิบสอง รายแล้วก็ตำรวจภูธรช้างเผือกอีก แปด ราย ที่เหลือก็ กระจายกันไปตามสถานีตำรวจในหลายท้องที่นะครับมูลค่าความเสียหายรวมกว่า สิบ ล้านบาท โดยพบว่าผู้เสียหายเนี่ยนะครับมีการโอนเงินแบ่งเป็น สาม ลักษณะก็คือการโอนเงินผ่านแม่ทีม ซึ่งตำรวจต้องไปตรวจสอบว่าแม่ทีมเนี่ยนะครับโอนต่อไปยังไง แล้วก็ยังมีเรื่องการโอนเงินไปยังบริษัทดิไอคอนโดยตรงก็มีนะครับมีการโอนเงินโดยการตัดผ่านบัตรเครดิตของผู้เสียหายก็มี ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการสอบปากคำ ยี่สิบ ประเด็น ตามข้อสั่งการของสตช.ที่กำหนดมานะครับ ตอนนี้มีการทำการสอบปากคำผู้เสียหายไปแล้วกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ สำหรับผู้เสียหายจากกรณีดิไอคอนนั้นสามารถเข้าไปแจ้งความได้ที่สถานีตำรวจทุกแห่ง หรือ จะแจ้งความผ่านเว็บไซต์ ไทย โพลิสออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็ได้นะครับ